คุณผู้ชมคะเรื่องของการใช้สนามบินอู่ตะเภาที่เกิดขึ้นจากข้อเสนอของรัฐบาลในยุคของนายกรัฐมนตรีอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเพื่อให้ทางนานาประเทศนะคะเข้ามาใช้พื้นที่สนามบินอู่ตะเภาเป็นหนึ่งในการพัฒนาศูนย์ช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมและบรรเทาภัยพิบัติเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับเรื่องของความร่วมมือของกระทรวงกลาโหม asean ด้วยนะคะที่มีกรอบความร่วมมือที่จะต้องพัฒนาในเรื่องนี้ร่วมกันแต่สำหรับประเทศไทยก็ได้กลายเป็นประเด็นที่ถูกตั้งคำถามขึ้นมานะคะสำหรับการใช้สนามบินอู่ตะเภาโดยเฉพาะเมื่อคำขอเกี่ยวข้องกับทางกองทัพสหรัฐด้วยติดตามรายงานจากคุณเสริมสุขกสิติประดิษฐ์ค่ะ
ปัญหาภัยพิบัติในภูมิภาค ทั้งจากคลื่นยักษ์สึนามิ ทางภาคใต้ของไทยปี 2547 พายุไซโคลนนากริสในพม่า ปี 2551 เป็นสองเหตุการณ์ที่กลาโหม asean ใช้ศึกษาเพื่อยกระดับความร่วมมือ ในการป้องกันภัยพิบัติในภูมิภาค
Or threatening anyone.
ในปี 2553
But to ensure its own security situation in the Asia Pacific
กลาโหม asean ได้ ประชุมร่วมกันครั้งแรกที่เวียดนาม
but the region will still confront the same traditions.
กับกลาโหมประเทศคู่เจรจา ทางการค้า
The region is
Asian countries on defense issues.
ที่รวม ถึงสหรัฐและ จีน
Defense chiefs from Russia and the U.S.
กำหนด กรอบความร่วมมือด้านป้อง กันภัยพิบัติ
Relations between China and Japan are at their lowest after a collision between a Chinese trawler and two Japanese patrol.
ซึ่งมีจีนและเวียดนาม ร่วมรับ ผิดชอบในโครงการ ขณะที่รัฐบาลไทยในขณะนั้น ได้เสนอรัฐบาลสหรัฐ ให้ใช้อู่ตะเภาเป็นศูนย์กลางในการอบรมเจ้าหน้าที่ และเตรียมการป้องกันด้านภัยพิบัติ
ทุกคนก็เห็นพ้องต้องกัน คู่ขนานกันไปนั้นในที่ประชุมรัฐมนตรีกลาโหมของ asean 10 ประเทศและต่อมากับประเทศคู่เจรจากับอีก 10 ประเทศ 10 บวก 10 เป็น 20 ประเทศ ทุกคนก็ได้ทั้ง 20 ประเทศก็ได้เห็นพ้องต้องกันว่าจะเอาอะไรฮะอาวุธยุทโธปกรณ์ของทางฝ่ายทหาร สนับสนุนกิจการพลเรือนในเรื่องของการกู้ภัย และในเรื่องของการช่วยเหลือทางด้านมนุษยธรรม มันถือว่าเป็นการปฏิบัติสากลแล้วนะฮะทั่วโลกว่าจะใช้กองทัพช่วยพลเรือนในการกู้ภัยและก็ในการช่วยเหลือทางด้านมนุษยธรรม เพราะฉะนั้นที่เราเสนอสนามบินอู่ตะเภาไปเพื่อฐานทัพเรือก็เท่าเอากิจการของทหารมาช่วยสนับสนุนกิจการพลเรือน ซึ่งมันมีการเห็นชอบกันในกรอบของ asean แล้ว
พลเรือเอกชัยสุวรรณภาค อดีตผู้บัญชาการกองเรือยุทธการเห็นว่า อู่ตะเภามีความเหมาะสม ในการเป็นศูนย์กลางช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม ซึ่งจะมีส่วนสำคัญช่วยประสานการทำงาน ของเจ้าหน้าที่ด้านภัยพิบัติในภูมิภาค พร้อมเรียกร้องรัฐบาลและกองทัพ ทำความเข้าใจกับสังคม ไม่ให้เกิดความสับสนเข้าใจผิด เหมือนกรณีองค์การนาซาขอใช้อู่ตะเภา และต้องไม่ทำให้มิตรประเทศของไทย โดยเฉพาะจีนเกิดความเข้าใจผิด รัฐมนตรีกลาโหมระบุ จะมีการหารือกับสหรัฐในรายละเอียด ของการใช้อู่ตะเภาเป็นศูนย์กลางด้านภัยพิบัติ
คือเรื่องนี้ในทางทหารเราก็เห็นด้วยในเรื่องของ disaster relief เนี่ยนะครับเราก็ต้องฟังรัฐบาลก่อนว่าในเรื่องนี้เป็นยังไง รัฐบาลเอาไงเราก็เอาอย่างนั้นอยู่แล้ว แต่ในทางทหาร personnel เนี่ยเราทางส่วนตัวเราก็เห็นด้วยที่จะมีอย่างนั้นนะครับ แต่การรายละเอียดต้องมาคุยกัน ว่าจะมาอย่างไงจะอยู่ยังไงอะไรยังไงนะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นเรื่อง sensitive พอสมควรนะฮะถ้ามาในเรื่องนี้เฉพาะมาอยู่อย่างนี้งี้ถึงเวลาบทแล้วไปหรืออะไรเงี้ยต้องคุยรายละเอียดจะไม่ทราบรายละเอียด
รัฐมนตรีกลาโหมสหรัฐ นายเลออน แพนเนตตา และรัฐมนตรีกลาโหมไทย มีกำหนดการหารือในเรื่องการใช้อู่ตะเภาเป็นศูนย์ป้องกันภัยพิบัติ ระหว่างการประชุมความมั่นคงเอเชียที่สิงคโปร์ ช่วงต้นเดือนที่ผ่านมา แต่ได้เลื่อนการหารือออกไปเป็นช่วงปลายปีนี้ ซึ่งนายแพนเนตตา ได้ตอบรับคำเชิญมาเยือนไทยอย่างเป็นทางการ เสริมสุขสิทธิประดิษฐ์ thaipbs รายงาน